ชาวเน็ตจับตาหลังแอนนาลั่นวันนี้รอฟังข่าวตำรวจยันยังไม่แถลง จากกรณีการเสียชีวิตแตงโมนิดาหลังจากกลุ่มเพื่อนที่ไปเที่ยวล่องเรือด้วยกันระบุว่าพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือแต่เกิดข้อสงสัยขึ้นมากมายในส่วนของพฤติกรรมของกลุ่มเพื่อนของแตงโมโดยเรื่องดังกล่าวครอบครัวยืนยันว่าอยากให้พิสูจน์ให้ชัดเจนว่าสาเหตุจากพลัดตกน้ำจนเสียชีวิตเกิดจากอะไรกันแน่ส่วนกลุ่มเพื่อนโดยเฉพาะแอนนาทีวีพูลได้เกาะติดประเด็นดังกล่าวพร้อมเรียกกระติกผู้จัดการส่วนตัวออกมาพูดความจริงเพราะยังมีข้อสงสัยมากมายล่าสุดแอนนาทีวีพูลได้โพสต์ข้อความอีกครั้งหลังจากเพิ่งแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะข้อความระบุไว้ว่าวันนี้รอฟังข่าวและเธอก็ได้เขียนใต้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่ารอตำรวจแถลงนะคะทำให้เกิดการจับตาอีกครั้งว่ามีความคืบหน้าของคดีดังกล่าวอย่างไรทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยืนยันว่ายังไม่มีการแถลงข่าวใดๆส่วนกลุ่มเพื่อนยังให้การไปในทิศทางเดียวกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ